โอเคครับอยู่ผมนะครับอีวานคุกวันนี้อยู่กันในโปรเจกต์ Hardcore The
ซีรีส์
เย่ ไปเปิดของคุณไป
พูดคุณ
อันนี้เรามาเล่นใน Multiplayer นะครับ
พูดชื่อให้ผมนะผมจำชื่อตนเองยังไม่ได้เลย
อ๋อ
เออเดี๋ยวผมชื่ออะไรนะ
ฮาโฮกิคุง
โอเคโอเคโอเค
โอ้เสียงเข้า มีถ้ำเดี๋ยวเนี่ยดีมาเลยเดียวไร อุ๊ยน่าจะลึกนะเนี่ย อุ๊ยน่าจะลึกน่าจะลึก
ไฮโรครับผมอยู่กับผมฮาโฮกิ
คุง
วันนี้อยู่กันในโปรเจกต์เล็กเล็กเล็ก
Hardcore the Series
Come on come on come on come on
ทุบบล็อกได้ไหมลองทุบดิ
ไม่โอเคโอเค
ทุบได้ไหม
ได้ได้ได้โอเค
ได้ ไป น้องอ่องครับผมไป ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว
อย่าชื่อขึ้นอยู่ เขียนว่าฮาโฮกิคุงน้องอ่องครับผมเจ๋งเจ๋ง เนี่ยตรงเนี้ยมาตัด
เฮ้ยตรงนี้มันลอยได้ไงวะ
ฮะ
ตรงนี้มันลอยได้ไง
อ้าว เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้ ตัดไม้ดีกว่า
เฮ้ยเจอแกะอีก2ตัวนู่นน่ะไปเอาดิ
เออคุณตัดเลยเอ๊ะคุณไปฆ่ามันเลย
โอเคคุณตัดไม้นะ
โอเค
เล่นใน multiplayer นี่ลื่นปืดเลยเนาะ
ใช่
หัวแตกเลย
หัวแตกกันเลยทีเดียว
แกจะ ได้ยินไหมว่าเสียงใคร ได้แล้วหนึ่งคนอยู่ที่คุณอีกหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่
ก็ได้เตียงหนึ่งแล้วจี เตียงคุณนะเนี่ย
โอเคโอเคโอ้ยช่วยไปไหนไม่ไม่ไม่อย่าได้
รถนี่ <laughs> รถคนอ่ะอุ้ยเจออีกตัวนึงอ่ะ
ดังจริงๆว่ะ คืออะไรหรือเปล่า
อีกตัวนึง อุ้ยเจอฟักทองด้วย
หมู่บ้าน เออเก็บไว้เก็บไว้ ป่านนี้ถ้าพระจันทร์เต็มดวงนี่เราจะสามารถไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อะไร
ฆ่าสลาม เราสามารถฆ่าสลามได้ด้วยนะ
อืม อือฮึ
โอเคปะ ลุย
ขุดมาหมดเลยนะฟักทองอ่ะ
โอเค
รำคาญรถไหม
ใช้ได้
<laughs> ใช้ได้ ชูกาเคน
เก็บเลยครับเก็บเลยครับ เก็บ ชูก็เห็น20 บาท30 บาทครับผม
มี5อันอะ
มี5 อัน5 บาท
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เราเปิดโหมด hardcore ป่ะวะ
hardcore ป่ะ
เปิดตรงไหน hardcore
นี่ก็
เนี่ยเลยเหรอ
ใช่ hardcore
เฮ้ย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  ตกใจแบบนึกว่าเปลี่ยนปิดคลิปไป เดี๋ยวมันไม่ปลอดภัยวะ ไว้ตรงไหนดีวะ ไว้ตรงขอบนี้ขอบตรงที่คุยนี่เลยแล้วกัน ไว้ได้ตรงนี้เหรอตรงนั้นก็ได้เพราะว่าเวลาเปิดเราก็เปิด
โอเคเรียบร้อย ไปเดี๋ยวผมตั้งค่าบ้านรอนะคุณคะคุณไปตุด
ไปตรงนี้
ไปตัด ไปขุด
<laughs> ไปขุดหินใช่ไหม
ไปขุดหิน
เราแป๊บนึงขอเอาอาหารได้ปะ จะเรายากจน ไปตูดหิน
ยังไม่มีเงินนะ ยังไม่มีงบ
<laughs>
ไปตูดหินนะ
ไปตูดหินเลยล่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหวัวนี่แบบวิ่งตะเลิดเลย อ้าวหาย วัวเราขอเนื้อหน่อยเราขอเนื้อ่
ไม
วัว
ไม่
อีได้มา5 อันเว้ย ว้าวไม้สีอะไรสีน้ำตาลสีขาว
ตามใจบ้านจะเป็นไม้อ่ะ
ถามว่าไม้สีอะไรบ้างไม่ตอบเหรอ บางละจันบ้าง
ไม่ให้ไปขุดไม้นะ
อ๋อเหรอ ไม่จะไปอ๋อจะไปขุดไม้ทำ pickaxe ไง
เอาไม้อะไรก็ได้เอาไปเถอะ Come on ข้าวแม่งเลย
อ๋อแม่งเลยล่ะ
ฮะฮะ
กินแอปเปิลกินแอปเปิล
ฮะ ข้าไป
จะเอาบ้านตรงนั้นจริงเหรอ
จริงดิ
โอ้โหมาเอาตรงที่น้ำเน่าๆเนี่ยนะไม่เอาเหม็นนะนอนไม่หลับ
ไม่เอาจะเอา ถ้าเอาเลเวลก่อนเอามาเอาเลเวลมา
<laughs>
เอาเลเวลข้ามา
เฮ้ยล่องเกมมาว่ะ
เอาเลเวลมา
หมาใครร้องวะ
เอา มาข้าจะปล่อยเจ้าไป
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่ควรเก็บอีกต่อไป ปล่อยออกมาแล้วก็เล็ก จืบเดินแล้ว
คุณตั้งค่าจุดที่บ้านเราได้ไหม ตั้งเป็นไหม
น่าจะ เดี๋ยว
ตั้งได้ไหม
เชิญเพื่อนตึ๊บตึ๊บภาพหน้าจอการตั้งค่าเกม น่าจะไม่ได้วะ
ได้ แป๊บนึงนะ
ไหน ไม่ได้ นี่ไง แป๊บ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 
กำหนดจุดเกิดไงไป เนี่ยตรงกลางเนี่ยแหละ
แป๊บแป๊บแป๊บไหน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 
โอเคไหม
นี่เราเป็นเจ้าของแมปใช่ปะเนี่ย
ทุกคนเห็นไหมนะเยอะๆแป๊บ
ไหนไหนตรงไหนเพื่อนตรงไหน ไหน เดี๋ยวเราจัดให้ตรงนี้เหรอ
เนี่ยตรงกลางเลยตรงกลางเลย
นี่ก่อนนี่ก่อน
โอเค
เย็บตรงนี้เลยนะ
โอเค
กำหนดจุดเกิด จางระยะพิกัดจุดตกลง
เรียบร้อยผมนายลองไปตายดูดิ
ตายที่ไหนเรา ลองฆ่ากันตายไหมผมฆ่าคนเองนะ
ไม่เดี๋ยวจะจมน้ำ
จมน้ำจมน้ำตายไป เป็นการตายที่โง่ที่สุด เอาของมาให้เราของมาให้เราดีมากดีมาก
ลงของนี้ก่อน
ดีมากดีมาก โห ขนแกะมา
โอเค ไปแล้วเด้อ
บายบายลาก่อยนะ
บ๊ายบายเพื่อน
เดี๋ยวจะขอ
ชาติหน้ามีจริงขอให้เราอย่าได้เจอเฮ้ยคุณฟุ๊กผมจะแกะ
ก็ฆ่าดิ
เร็ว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 
ไหนไหนไหน
เร็วดิเร็ว
ถามว่าอยู่ไหนอยู่นะอ๋อเจอละ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เร็วเร็วเร็ว
เออเรามีเตียงเกือบจะ2เตียงแล้ว
ไป
เดี๋ยว
โอ้โหใส่จริงๆโอ้โห
4 5 อุ้ยเจออีกตัวหนึ่งละ
มีกี่อันละ
6เป๊ะ ได้เตียง2เตียงแล้ว
โอเค บ๊ายบายเพื่อน
ลาก่อย
ลาก่อยชาวโลก
เราจะมาดูคุณอ่องตายกันเอ้ยคุณ
แตะ แตะ แตะ
อ่องนั่นอุ้ยมีฟองขึ้นด้วยนะ
แตะ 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 แตะโอ้ยเจ๋งดีว่ะ นกตาย
ไว้
โอเค เอ้าทำไมเกิดตรงเนี้ย
ช่างมันเกิดตรงนั้นแหละ
โอเคโอเค
<laughs> เดี๋ยวเราไปขุดหินก่อนนะเพื่อน
โอเค
พักเตียงก่อน
ฮาร์ดคอร์เดอะซีรีส์
เย้
อะไร
เย้
เดี๋ยวผมทำฟาร์มข้าวรอ
มาปุ๊บแม่งไม้หมดแล้วเนี่ย เอามาเอาประตูเลยนะ
อืม
เดี๋ยวครับเห็นไปเลย เก็บของละ รู้สึกว่าของจะเริ่มเยอะเกินไปแล้วนะเปื้อน
โอเค เราจะพังหญ้าตรงนี้ออกไปให้หมดครับ
เปื้อนเปื้อนเริ่มมืดแล้วใช่ไหมเรายังไม่มีของเลยอะ เรายังไม่ได้ไปขุดถ่านเลยอะ ใช่หรือไม่
ช่างมัน วันนี้เรานอนไปก่อน
<laughs> มาปุ๊บก็ได้นอนเลยเหรอ เจ๋งเหลือเกิน เฮ้ย pickaxe อะอ๋ออยู่นี่นี่ ไป เพื่อนเราจะนอนตรงนี้ก็จริงเหรอเราวางเตียงแล้วนะ
โอเคโอเคนอนนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน วางวางวาง
เจ็บเจ็บเจ็บยังนอนไม่ได้ยังนอนไม่ได้เจ็บเจ็บ
โอเคเดี๋ยวผมผังไล่ผังหญ้าเลย นอนได้ยัง
จะเอาบ้านสวยๆเลยนะ
โอเค เดี๋ยวเราค่อยขยายบ้านนะ
อ่ะ นอนยังไม่ได้เลย ได้ละ
นี่ครับผมจะห่มผ้าห่ม
มาผมพาผมมาผมพาผม เย็บเจ็บ
นี่ครับผมคุณโฟกห่มผ้าห่ม นะคุณลุกให้ผมนอนห่มผ้าห่มบ้าง
มา ไม่รู้ว่ารู้จักมาจากใครมันบังเอิญ
รู้จักมาจากคุณโฟกนั่นแหละครับ
เฮ้ยโอ้โห ป่านอนนอนนอน
ไปคุณโฟกนอนโอเค นอนห่มผ้าห่มเลยดีโอ้ดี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 ตื่นมาแล้วตื่นออกนอกบ้านนะ
เนาะนั่งอยู่คุณนั่งอยู่
เท่
นะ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 ไปขุดทางก่อนนะเพื่อน
โอเค
อุ้ยเราหิวข้าวเราวิ่งไม่ได้แล้วอะ
ทำอะไรอยู่แล้วเด้อ
นั่งโกงตูดเหรอ
ของคุณ9 นาทีแล้วใช่ไหม
เออบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วงั้นอะโอเคไงต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปกันนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
กด subscribe มาของคุณ
เย้
คนปิดคลิปให้ผมบ้าง
ลอง เลยโอเคส่วนคลิปของคุณอ่องเนี่ยครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วก็อย่าลืมกดช่องคุณอ่องด้วยนะครับช่องชื่ออะไรนะฮาโฮกิคุงแคสเกมมิ่งโอ้ชื่อเท่มากเลยใครแต่งให้วะ
โอกิคุงครับผม
นะบ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้าเย้